ทิติมากับพลอยใสว่าเป็นคนเดียวกันแม่นครับเป็นลักษณะคำพูดถึงไม่ใช่คนเดียวกันก็จะเป็นกลุ่มคนเดียวกัน ประมาณนั้น เพราะว่า ลักษณะที่เป็นการใส่ภาษาแม้กระทั่งการพิมพ์ก็ใกล้เคียงกัน เขาทำไม่ได้เหมือนเจ้าแหมก็สิประมาณนั้นล่ะโอ้คนเฮามันบ่คือกันดอก มันก็ได้ยางเสียยางคือจังผมเนี่ยก็ ส่วนสิมาฮอนมื้อนี้กับความอยากใดอยากมีเนาะก็บืนบกบืนบากมา แต่ว่ามันก็เสียบางอย่างไป แต่เฮาก็ มันก็จำเป็นนะ สิ่งที่ผ่านมามันก็ไปแก้อิหยังบ่ได้อยู่แล้วสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเฮาก็บ่รู้อิหยังสิเกิดขึ้นเฮาก็เพียงแค่ว่ามันได้ทำมาแล้วมันได้ทำอะไรแล้วก็ไปให้มันสุดแค่นั้น แอร์เปิดได้หรือยังผู้จัดการห้องเนี้ย อันผู้เพิ่นมีจิตใจดีก็หลายอยู่เด้จังพี่ๆแม่ๆก็เข้าใจอยู่แต่ว่า อันที่ผมว่าผมก็ว่าไม่ใช่ทิติมานี่เด้อ หมู่พี่ๆ LGBTQ ว่าสิเป็นทุกๆเพศนั่นล่ะที่มาชื่นชมเพิ่นกับคน 99% ก็ดีล่ะครับก็มีส่วนหน่อยแต่คันสิบอกว่าอันส่วนหน่อยเขาก็จะไปหัวซ่าหลายก็บ่ได้หัวซ่าแต่ผมเว้าถึงซื่อๆ ทำไมต้องลบรูปออกเสียใจมากสงสารแอนทำไมต้องลบรูปออกอันนี้ ผมไม่สบายใจครับผมก็เลยลบ เดี๋ยวผมจะตอบเพราะเขาพิมพ์ประโยคนี้มามันจะเป็น3อย่างที่ผมจะตอบ หนึ่งทำไมถึงต้องลบรูปออกคือผมไม่สบายใจอันนี้มันเป็นพื้นที่ของผม แอนสิลบของผมก็ได้ครับ คันคิดว่า บ่สบายใจ แต่ผมตอนนี้คือผมบ่สบายใจผมก็ลบ เสียใจมากอันนี้ผมต้องขอโทษนะครับขอโทษที่ให้เสียใจ สงสารแอน อันนี้ก็บ่รู้ว่า สงสารเนี่ยผมสิตอบว่า เฮาอยู่กันมองแม่ๆนี่แหละอยู่ บางที่ มันคนเฮามันกับเผลอลืมโตลืมตนด้วยปัจจัยอย่างอื่นๆแหละพอลืมโฟกัสเจ้าของเหมือนผมกระลุด อย่างบางสิ่งบางอย่างไปหลายทั้งที่ ทั้งๆที่ที่จริงแล้วก็มีหลายอย่างที่เฮาควรที่จะโฟกัสที่มันเหมาะที่มันถูกต้องแล้ว ที่มันแฮปปี้ทั้งเฮา และคนรอบข้างการไปอยู่บางหม่องที่มันเฮ็ดให้คนอื่นอึดอัด หรือไปเจอหรือต้องไปรองรับบรรยากาศอารมณ์อิหยังต่างๆมัน ก็บ่ได้มีความสุขดอกครับสุดท้ายแล้ว คนเฮามันบ่ได้ต้องเงินทองก็เป็นเรื่องเป็นปัจจัยที่เฮาแสวงหาอยู่แล้วแต่ความสบายใจมันก็ต้องมีคือกัน บ่ว่าสิเป็นครอบครัวหรืองานหรืออิหยังต่างๆผมก็คิดว่าผมเป็นคนยอมคนอยู่เด้ยอมกับที่แบบว่าเป็นคนที่ง่ายๆเข้าได้กับทุกคน เข้าได้กับทุกอารมณ์ทุกอีหยังแต่ว่าบางเทื่อคือถ้ามันเกิน limit ที่เราจะรับได้เราก็ไม่ต้องรับ พอแล้วก็คิดแค่นั้นนั่นสิไหมครับ ถ้าใจอีหลีประกาศยาโหลดโอ้นี่เจ้าบอกผมบอก เข่าคุม อันนี้ที่จริงแล้วผมนิ่งแล้วเนี่ย เทื่อนี้ผมบอกเลยว่า มาบวกลบคูณหารเบิ่งเอียงหลายๆอย่างครับผมก็วางแผนให้กับเจ้าของแล้วว่าแต่ละมื้อ เราต้องโฟกัสอย่างเราต้องใช้ชีวิตแบบไหน มันคนเฮามันบ่ฮู้นำกันดอกครับไผดีไผชั่วไผผิดไผถูกมันอยู่ในใจของทุกๆคน